การดูแลผู้สูงอายุจำเป็นต้องดูแลทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตไปพร้อมๆกัน การพาผู้สูงอายุไปเที่ยวนอกบ้านบ้างนั้น จะทำให้ท่านรู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขมากขึ้น ได้ใช้เวลากับครอบครัวอย่างมีความสุข ขอแนะนำวีลแชร์ไฟฟ้า Synergy รุ่น ES-ONE น้ำหนักเบาที่สุดในปัจจุบันเพียง สิบสี่ กิโลกรัม ผู้สูงอายุสามารถบังคับวีลแชร์ได้ด้วยตัวเอง ทำให้เดินทางท่องเที่ยวได้อย่างอิสระ วีลแชร์ไฟฟ้ารุ่น ES-ONE ใช้งานได้ สอง ระบบ หนึ่ง ระบบแมนนวล โดยใช้งานผู้ช่วยเข็น บริเวณพนักพิงมีด้ามจับเข็นที่หุ้มด้วยยางกันลื่น สอง ระบบไฟฟ้า โดยใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียมที่มาพร้อมระบบเบรกไฟฟ้าอัตโนมัติ ซึ่งวีลแชร์จะหยุดนิ่ง ไม่ลื่นไหล เมื่อผู้ใช้งานปล่อยมือออกจากจอยสติ๊ก แม้บนทางลาดชัน ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ ตัวรถวีลแชร์ผลิตจากอลูมิเนียมอลลอย เคลือบผิวด้วยเคฟลาร์ คานรับน้ำหนักเป็นท่อแบน ทำให้มีความแข็งแรง ทนทาน ไม่เป็นสนิม รองรับน้ำหนักผู้นั่งได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม มาพร้อมมอเตอร์ขนาดเล็ก แต่มีกำลังแรงและประหยัดพลังงาน มีสปริงคู่ด้านหน้า ช่วยรองรับแรงกระแทกเมื่อขึ้นลงทางต่างระดับ ส่วนตัวเบาะรองนั่งและพนักพิง ผลิตจากหนัง พี ยู ดีไซน์สวย ออกแบบให้มีขนาดกว้าง เพื่อรองรับทุกสรีระ ทำให้นั่งได้สบายยิ่งขึ้น หลังพนักพิงมีกระเป๋าใส่สัมภาระได้ สำหรับที่วางแขนทั้งสองข้าง สามารถเปิดขึ้นได้ เพื่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วยขึ้นลงวีลแชร์ทางด้านข้างได้สะดวก ตัวล้อผลิตจากยางตันทั้งสี่ล้อ ไม่รั่ว ไม่ซึม ใช้งานได้ทุกสภาพพื้นผิว วิธีการใช้งานจอยสติ๊ก มีปุ่มเปิดปิดระบบไฟฟ้า มีปุ่มเพิ่มลดระดับความเร็วได้ถึง ห้า ระดับ มีปุ่มแตรสำหรับส่งเสียงฉุกเฉิน และมีคันโยกในการบังคับทิศทาง หมุนได้รอบ สามร้อยหกสิบ องศา ตีวงเลี้ยวได้แคบ วิธีพับเก็บวีลแชร์ เพียงปลดสลักด้านหลัง และพับรถเข้าหากัน มีขนาดที่กระทัดรัด พกพาง่าย นำขึ้นท้ายรถยนต์คันเล็กได้ น้ำหนักเบาที่สุดในปัจจุบันเพียง สิบสี่ กิโลกรัม ส่วนแบตเตอรี่ลิเธียม ความจุ หก แอมป์ และ สิบ แอมป์ สามารถถอดออกได้ เพียงกดปุ่มแดง และดึงออก เพื่อนำไปชาร์จไฟ หรือจะชาร์จไฟผ่านจอยสติ๊กก็สะดวกค่ะ เพื่อความสะดวกสบายสำหรับผู้ดูแลและผู้สูงอายุเลือกใช้วีลแชร์ไฟฟ้า Synergy รุ่น ES-ONE เพิ่มความอิสระทุกการเดินทาง สามารถสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ช่องทางติดต่อที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ